สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ กับครูแนนเช่นเคย สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องธงโภชนาการและบัญญัติเก้าประการค่ะ ค่ะ การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนะคะ เราควรที่จะต้องคำนึงถึงปริมาณและคุณค่าของสารอาหารที่ได้รับให้เหมาะสมกับเพศและวัย และสภาพแวดล้อมของแต่ละบุคคล เช่น วัยเด็กนะคะ ต้องการโปรตีนสูงกว่าปกติ เพราะเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต วัยผู้ใหญ่นะคะ จะต้องการโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันนะคะ สูงกว่าวัยสูงอายุนะคะ เพราะเป็นวัยที่ต้องใช้พลังงานในการทำงานสูง วัยสูงอายุนะคะ จะต้องการคาร์โบไฮเดรตและไขมันน้อยลง แต่ต้องการโปรตีน วิตามิน เกลือแร่นะคะ เพื่อนำไปซ่อมแซมและชะลอความเสื่อมของร่างกาย สตรีมีครรภ์นะคะ ต้องการสารอาหารทุกประเภทนะคะ สูงกว่าทุกๆวัย เพราะอาหารบางส่วนนะคะ จะถูกนำไปเลี้ยงทารกในครรภ์ และนำไปผลิตน้ำนมนั่นเองค่ะ ธงโภชนาการ คือภาพจำลองสัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยบริโภคในหนึ่งวัน จัดทำขึ้นโดยกองโภชนาการ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลส่งเสริมให้ประชาชน บริโภคอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ เพื่อให้ปลอดภัยและมีสุขภาพอนามัยที่ดีค่ะค่ะ เรามาดูรูปภาพธงโภชนาการกันนะคะ โดยธงโภชนาการเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ขั้น ขั้นที่หนึ่งนะคะ แป้งข้าวจะรับประทานในปริมาณที่มากที่สุด ให้สารอาหารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเรา ขั้นที่สองนะคะ ผักและผลไม้ รับประทานในปริมาณที่รองลงมา จะให้วิตามิน เกลือแร่ และใยอาหารขั้นที่สามนะคะ เนื้อสัตว์ ถั่ว ไข่ และนมนะคะ รับประทานแต่พอเหมาะนะคะ เพื่อให้ได้โปรตีนที่มีคุณภาพดี และขั้นที่สี่ขั้นสุดท้ายนะคะ น้ำมัน น้ำตาล เกลือ ควรรับประทานในปริมาณที่น้อยเท่าที่จำเป็น ต่อมานะคะ ข้อบัญญัติในการรับประทานอาหารตามหลักโภชนบัญญัติเก้าประการโภชนบัญญัติคืออะไร โภชนบัญญัติก็คือข้อแนะนำในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องนะคะ ตามหลักโภชนาการมีทั้งหมดเก้าข้อนะคะ ดังภาพต่อไปนี้ค่ะ หลักโภชนบัญญัติเก้าประการนะคะ มีดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่ละหมู่เนี่ยให้มีความหลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัว ข้อที่สองกินข้าวเป็นหลักนะคะ สลับกับอาหารประเภทแป้งบางมื้อ ข้อที่สาม กินพืชผักให้มากนะคะ กินผลไม้เป็นประจำ ข้อที่สี่ กินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่และถั่วเมล็ดแห้งเนี่ยให้กินเป็นประจำ ข้อที่ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามช่วงวัย ข้อที่หกนะคะ กินอาหารที่ มีไขมันแต่พอสมควรนะคะ ข้อที่เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีหวานจัด เค็มจัด ข้อที่แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน และข้อที่เก้านะคะ งดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องธงโภชนาการและโภชนบัญญัติ เก้า ประการไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนได้กลับไปทบทวน ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า ยี่สิบหก วันนี้นะคะ การบ้านหน้าเดียว คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะทำเสร็จและส่งครูตามเวลาที่กำหนดนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ให้นักเรียนรอติดตามชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ